ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายก็คือค่าใช้จ่ายที่กิจการนะครับได้รับผลประโยชน์ไปแล้ว แต่ว่ากิจการยังไม่ได้จ่ายเงินไปสำหรับผลประโยชน์ที่กิจการได้รับนะครับ เช่น ค่าน้ำค่าไฟนะครับที่เกิดขึ้นในงวดบัญชีนี้ แต่ว่ากิจการนั้นรอบิลก่อน ซึ่งการที่รอบิลสำหรับค่าน้ำค่าไฟนั้นก็อาจจะมีระยะเวลาถัดจากตอนสิ้นงวดบัญชีไป 3-4 วันนะครับ ดังนั้นก็จะทำให้กิจการยังไม่ได้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แต่ในทางบัญชีแล้วก็ควรจะต้องบันทึกค่าน้ำค่าไฟนั้นให้เกิดขึ้นในงวดบัญชีที่กิจการใช้ประโยชน์ หรือ ค่าใช้จ่ายบางรายการนะครับ เช่น ดอกเบี้ยนะครับที่กิจการไปกู้ยืมเงินจากธนาคารมา แต่ว่ายังไม่ถึงกำหนดจ่ายในงวดบัญชีนี้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายในรูปแบบของดอกเบี้ยนั้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่เราเนี่ยได้ไปทำสัญญาแล้วนะครับ เราก็ควรจะต้องมีการบันทึกค่าใช้จ่ายให้เกิดขึ้นในงวดบัญชีให้ถูกต้องด้วยนะครับ แม้จะยังไม่จ่ายแต่ก็ควรจะต้องบันทึกให้เกิดขึ้นในบัญชี เพื่อให้ค่าใช้จ่ายนั้นถูกต้องตามงวดบัญชี ซึ่งแสดงอยู่ในงบกำไรขาดทุนนะครับ ในเนื้อหานี้เราจะสนใจแค่เพียงว่าค่าใช้จ่ายในงวดบัญชีนี้ก็คือภายใน 31 ธันวาของรายการค้าที่เกิดขึ้นนั้น มีรายการใดบ้างที่กิจการยังไม่จ่าย และก็บันทึกให้เกิดขึ้น นะครับ โดยบันทึกค่าใช้จ่าย และก็บันทึกค่าใช้จ่ายค้างจ่ายให้เกิดขึ้นในบัญชีนะครับ ดังนั้นผมจะขออธิบายสำหรับชื่อบัญชีนี้ก่อนนะครับ เมื่อค่าใช้จ่ายค้างจ่ายคือเงินที่กิจการควรจะต้องจ่ายแต่ยังไม่ได้จ่ายนะครับ กิจการก็ควรจะต้องบันทึกเป็นหนี้สินเอาไว้ก่อนนะครับ เป็นภาระของกิจการที่จะต้องนำเงินไปจ่ายในอนาคตนะครับ ดังนั้นค่าใช้จ่ายค้างจ่ายจึงจัดเป็นบัญชีหมวดที่2ครับ ก็คือบัญชีหมวดหนี้สิน ชื่อบัญชีที่เราควรจะต้องทราบกันนะครับสำหรับการเรียนในหัวข้อนี้ก็คือคำว่าค่าใช้จ่าย กับคำว่าค่าใช้จ่าย ค้างจ่าย คำว่าค่าใช้จ่ายอยู่ในหมวดที่ 5 อยู่ด้านเดบิต และค่าใช้จ่ายค้างจ่ายอยู่ในหมวดที่ 2 จะต้องลงทางด้านเครดิตนะครับ ดังนั้น เวลาเราปรับปรุงนั้น เราก็ควรจะต้องมีการบันทึกค่าใช้จ่ายให้เกิดขึ้น และบันทึกค่าใช้จ่ายค้างจ่ายให้เกิดขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างบอกว่ากิจการยังไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์ประจำเดือนธันวาคม 25x1 นะครับ ซึ่งกิจการได้ใช้ประโยชน์ไปแล้วในจำนวน 2,700 บาทนะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมาปรับปรุงก่อน แม้กิจการยังไม่ได้จ่าย อาจจะยังไม่ได้บิลค่าโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แต่ในทางบัญชีจะต้องบันทึกค่าใช้จ่ายให้เกิดขึ้นในสมุดบัญชีของเรานะครับ ดังนั้น ในวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ ปี X1 กิจการก็ควรจะต้องบันทึกค่าใช้จ่ายในรูปแบบของ ค่าโทรศัพท์ให้ถูกต้องตามงวดบัญชีนะครับ โดยค่าใช้จ่ายจะต้องลงทางด้านเดบิตนะครับ เมื่อต้องการให้เกิดขึ้น เราจึงเดบิต ค่าโทรศัพท์ 2,700 บาท และ เราจะเครดิตเงินสดไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้จ่ายเงินนะครับเราก็ตั้งเป็นหนี้สินเอาไว้ก่อนเรียกว่า ค่าโทรศัพท์ ค้างจ่าย เป็นหนี้สินต้องลงทางด้านเครดิตนะครับเมื่อเกิดขึ้น 2,700 บาท นี่การปรับปรุงค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะครับจะเห็นว่าเนื้อหานี้ไม่ได้มีความซับซ้อนใดๆเลยนะครับถ้ากิจการยังไม่ได้จ่ายในงวดบัญชีนี้ก็ควรจะต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย และ บันทึกเป็นหนี้สินเอาไว้ก่อน บัญชีค่าโทรศัพท์นี้นะครับก็จะวิ่งไปที่งบกำไรขาดทุน ทำให้ค่าใช้จ่ายที่เรียกว่าค่าโทรศัพท์นั้น เกิดขึ้นนะครับ ในหัวข้อของคำว่าค่าใช้จ่าย ทำให้ค่าใช้จ่ายตรงตามงวดบัญชีนะครับในขณะที่ค่าโทรศัพท์ค้างจ่ายก็อยู่ในงบดุล อยู่ในหัวข้อของคำว่า หนี้สิน ตรงนี้นะครับเรียกว่าค่าโทรศัพท์ ค้างจ่าย เป็นหนี้สินไว้ก่อนแล้วเมื่อกิจการจ่ายเมื่อไหร่ก็จะล้างบัญชีหนี้สินนั้นออกไปนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายนั้นก็จะเกิดขึ้นในงวดบัญชีที่เกิดจากการใช้งานไปแล้วนะครับ